สัมพุชิตวานตถาคโต พระตถาคตเจ้าได้ตรัสรู้ซึ่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ปะทมังยังอาเทเสสีธรรมจักกังอนุตตรัง สัมมาเทวะปวัตเตนโตโลเกอปติวันติยัง เมื่อจะทรงประกาศธรรมที่ใครๆยังมิได้ให้เป็นไปแล้วในโลก ให้เป็นไปโดยชอบแท้ ได้ทรงแสดงซึ่งพระอนุตตรธรรมจักรใดก่อน ยันทางคาตาอุโภอันตาปฏิปติจมาชิมา จตุสวาลิยาสัจเจสุวิสุทธังญาณภัสนัง คือว่าพระองค์ตรัสรู้ซึ่งที่สุดสองประการและข้อปฏิบัติอันเป็นกลาง และปัญญาอันรู้เห็นในอริยสัจทั้งสี่ของพระองค์หมดจดแล้วในธรรมจักรใด เทสิตังธรรมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนัง นาเมนวิสุตังสุตังธรรมจักกัปปวัตตนัง เวยากรณาปาเทนะสังคีตันตัมพนามาเส เราทั้งหลายจงสวดธรรมจากนั้น ที่พระองค์ผู้ธรรมราชาทรงแสดงแล้ว ปรากฏโดยชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นสูตรประกาศพระสัมมาสัมโพธิญาณ อันพระสังคีติกาจารย์ร้อยกองไว้โดยบาลีไวยากรณ์เถิด
เอวัมเมสุตัง ข้าพระเจ้าได้ฟังมาแล้วดังนี้ เอกังสมยังภควา สา หมายถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า ภาราณสียังวิหารติสิปตเนมิกทาเย เสด็จประทับอยู่ที่ไปสิปตนามฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสี ตาตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสี ในกาลนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเตือนพระภิกษุปัญจวัคคีย์ให้ตั้งใจฟังภาษิตนี้ว่าทเวเมภิกขเวอันตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายที่สุดสองอย่างเหล่านี้ปาปจิเตนะนาเสวิตาภา อันบรรพชิตไม่ควรเสพโยจายังกาเมสุกามสุขาลิกานุโยโค คือการประกอบตนให้พัวพันด้วยกามในการทั้งหลายนี้ได้ ทิโน เป็นธรรมเลวขโม เป็นเหตุให้ตั้งบ้านเรือนโกตุจนิโก เป็นของคนผู้มีกิเลสนะ อนาริโย ไม่ใช่ของคนไปจากข้าศึกคือกิเลสอนัตตสันหิโต ไม่ประกอบด้วยประโยชน์อย่างหนึ่งโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค คือการประกอบด้วยความเหน็ดเหนื่อยแก่ตนเปล่านี้ได้ ทุกคน ให้เกิดทุกข์แก่ผู้ประกอบอนาริโย ไม่ทำผู้ประกอบให้ไปจากข้าศึกคือกิเลสอนัตตสันติโต ไม่ประกอบด้วยประโยชน์อย่างหนึ่งเอเตเตภิกขเวอุโภนเตนุปคามมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อข้ออันเป็นกลางไม่เข้าไปใกล้ที่สุดสองอย่างนั้นนั้นตถาคเตนะมิสัมพุทธา อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญายิ่งจากอุกรณียานะกรณี กระทำดวงตาคือกระทำญาณเครื่องรู้ อุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้ดีเพื่อความดับกาตมาจะสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ข้อปฏิบัติซึ่งเป็นกลางนั้นเหล่านั้น ตถาคเตนะภิสัมพุทธา ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง จากกุกรณียานะกรณี กระทำดวงตาคือกระทำญาณเครื่องรู้อุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้ดีเพื่อความดับ อายะเมวะอริโยอาทังคิโกมัคโค ทางมีองค์แปดเครื่องไปจากข้าศึกคือกิเลสนี้เองเสยติทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิ ปัญญาเห็นชอบสัมมาสังกัปโป ความดำริชอบสัมมาวาจา วาจาชอบสัมมากัมมันโต การงานชอบสัมมาชีโว ความเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายาโม ความเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิ ความตั้งจิตชอบอายังโพธาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้แหละข้อปฏิบัตินั้นเป็นกลางตถาคเตนะภิสัมพุทธา ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญายิ่งจากกุกรณียานะกรณี กระทำดวงตาคือกระทำญาณเครื่องรู้ อุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้ดีเพื่อความดับอีทังโคปนภิกเวทุกขังอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ข้อนี้แหละของจริงแห่งอริยบุคคลคือทุกข์ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อาปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิ วิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยามปิจังนลปฏิตังปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์อีทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ข้อนี้แหละความจริงแห่งอริยบุคคลคือเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นยายังตัณหา ความทะยานอยากนี้ได้โปโนภวิกา ทำความเกิดอีกนานที่ราคะสหคตา เป็นไปกับความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลินตาตราตาตราพินันทินี เพลินยิ่งในอารมณ์นั้นๆสยติทาง ได้แก่สิ่งเหล่านี้กามตัณหา ความทะยานอยากในอารมณ์ที่ใคร ภวตัณหา ความทะยานอยากในความมีมันเป็นวิภวตัณหา ความทะยานอยากในความไม่มีไม่เป็น ยีตังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ข้อนี้แหละความจริงแห่งอริยบุคคลคือความดับทุกข์โยตัสสะเยวตัณหายาเสสวิราคนิโรโท ความดับโดยไม่ติดย่อมอยู่ได้โดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นแหละเลยจาโค ความสละตัณหานั้นปฏินิสโค ความวางตัณหานั้นมุตติ ความปล่อยตัณหานั้น อนาลโย ความไม่พัวพันแห่งตัณหานั้นอีตังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ข้อนี้แหละความจริงแห่งอริยบุคคลคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์อายะเมวะอริโยอัทังคิโกมัคโค ทางมีองค์แปดเครื่องไปจากข้าศึกคือกิเลสนี้เองสายติทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็น ชอบสัมมาสังกัปโป ความดำริชอบสัมมาวาจา วาจาชอบสัมมากัมมันโต การงานชอบสัมมาอาชีโว ความเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายาโม ความเพียรชอบสัมมาสติ ความระลึกชอบสัมมาสมาธิ ความตั้งจิตชอบอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิทยาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่ได้เคยฟังแล้วในกาลก่อนว่า นี่ทุกอริยสัจตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเม